ทุกท่านคะ เจนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
พี่หนุ่มเปิดแล้วผู้วิเศษคนต่อไปที่จะมารับไม้ผลัดจากหมอบีคือเจนญาณทิพย์
มันมีคนเนี่ยร้องมาทางผมด้วยเหมือนกันน่าจะหมายถึงคุณเจนญาณทิพย์
โดยได้รับข้อมูลจากหลังบ้านมาเยอะมากและตรงกับที่คุณพุทธและอาจารย์ตินได้เกริ่นนำเอาไว้ว่ามีผู้อย่างรู้ตาทิพย์หูทิพย์วันดีคืนดีไปทักคนอื่นว่าจะเป็นบ้า
การที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
เธอทำอะไรแปลกๆหลายอย่างเตรียม game over ได้เลยนอกจากเงินบุญเงินบริจาคจะใช้บัญชีชื่อคนอื่นเปิดแล้วระดมเงินมาเป็น10 ปีคาดว่ามียอดไหลเข้าบัญชีหลักร้อยล้านและยังมีประเด็นการเรี่ยรายทองจากชาวบ้านอ้างจะนำมาสร้างเจดีย์วัดแต่ไม่รู้ตอนนี้ทองอยู่ไหนอยู่ครบหรือเปล่าและอีกประเด็นที่หมิ่นเหม่คือการพูดเรื่อง112อ้างเบื้องสูงบอกติดต่อกับคนในวังจากอดีตได้ด้วย
อาจารย์เจนญาณทิพย์เนี่ยเคยพูดในไลฟ์เนี่ยว่ามีการสื่อสารนะฮะกับทางฝั่งของตัวพระนางเรือร่มเนี่ยจริงไหม
ล่าสุดคุณรุ้งตะวันผู้จัดการของอาจารย์เจนก็ได้โฟนอินเข้ามาคุยกับพี่หนุ่มชี้แจงเรื่องทองที่จะนำไปสร้างเจดีย์บอกตอนนี้ยังไม่ได้สร้างทองทั้งหมดที่รับมายังอยู่ครบสามารถตรวจสอบได้
ทองยังอยู่กับทางฝั่งของคุณเจนไหม
อยู่หมดค่ะ
มันสามารถตรวจสอบได้ใช่ไหมฮะคุณลุง
ได้ค่ะ
ส่วนเรื่องเงินที่โอนเข้าบัญชีต่อเดือนจะมีการนำไปช่วยเหลือวัดทั่วประเทศมีใบอนุโมทนาบุญเป็นหลักฐานและอีกประเด็นอ้างถึงพระนางเรือล่มนั้นคุณลุงก็บอกว่าตอนไปไหว้ท่านแล้วอาจารย์เจนก็เกิดสัมผัสได้ว่าท่านมาขอแบ่งบุญจึงได้มีการสื่อสารกันเท่านั้นเองไม่ได้ก้าวล่วงแต่อย่างใดพร้อมส่งหลักฐานทั้งหมดให้พี่หนุ่ม
ไปไหว้พระนางเรือล่มเนี่ยแหละ ก็ท่านสื่อมา
ท่านสื่อมา
ค่ะ ใช่
แถมพี่หนุ่มก็ยังทิ้งท้ายด้วยว่าผู้วิเศษยังมีอีกหลายเคสไม่ใช่แค่อาจารย์เจนคนเดียวซึ่งคืนนี้คุณพุทธก็เตรียมจะแฉต่อ
นะเรื่องผู้วิเศษไม่ได้มีแค่นี้ยังมีอีกที่อยู่ในมือ
ว่าท่านอย่างรู้คนนี้มีการเอาสินค้าคนอื่นมาสวมสิทธิ์แล้วขายรวมถึงผลิตเครื่องรางแต่ไม่รู้ว่าจ่ายภาษีครบไหมแถมได้ยินแว่วๆมาว่าคนรอบตัวอาจารย์คนนี้ก็เริ่มถอนตัวสละเรือหนีแล้วค่ะทำเอาหลายคนถึงกับอยากรู้จักอาจารย์เจนให้มากขึ้นกว่าเดิมว่าไปได้ความพิเศษมาแต่ใดซึ่งเจ้าตัวก็เคยเล่าไว้ว่าสมัย8 ขวบเริ่มรู้สึกเหมือนมีเสียงมากระซิบข้างหูได้ยินคำสอนเกี่ยวกับบุญบาปแนะนำให้เลือกทำความดีและหลีกเลี่ยงความชั่วเวลามองหน้าเพื่อนหรือคนรอบข้างมักจะเห็นเป็นภาพสัตว์จากชาติปางก่อนหรือเห็นกรรมที่เคยทำมาและมีความชอบในการนั่งสมาธิมาตั้งแต่เล็กๆ
คือนั่งสมาธิสมถะภาวนาเบื้องต้นเนี่ยแหละค่ะ อย่างนี้ทุกๆวัน
ส่วนเส้นทางการเข้าสู่วงการยานทิพย์เกิดจากขณะที่ทำงานได้ยินเสียงกระซิบเตือนว่าทำไมไม่ไปช่วยเหลือคนเจ้าตัวจึงเริ่มลังเลเพราะไม่อยากเห็นความทุกข์ของคนอื่น สุดท้ายก็ตัดสินใจลาออกจากงานประจำก่อนจะผันตัวมาเป็นเจนญาณทิพย์นักสืบวิญญาณผู้มองเห็นกรรม นอกจากนี้เธอก็ยังไปออกรายการต่างๆ มากมาย และมีหนังสือมี channel เป็นของตัวเอง ต้องบอกเลยว่าอาจารย์เจนเนี่ยถือเป็นผู้วิเศษลำดับต้นๆของเมืองไทย ที่แทบไม่มีใครไม่รู้จักเลยล่ะค่ะ